ต้องบอกว่าพ่อผมก็อยู่ในช่วงกำลังฮอตเนาะอายุประมาณ30กว่าๆยังไม่ถึง40อย่างเงี้ยคือร่างกายก็กำลังดีอยู่แล้วพ่อเป็นคนสูงครับสูงชะลูดตุดปอดคือหุ่นดีแล้วก็มีหนวดกระหยุ่มกระหยิมคล้ายๆกับดารารุ่นเก่าอะไรประมาณนี้ครับด้วยความที่พ่อเป็นคนหุ่นลีนมีกล้ามสูงชะลูดตุดปอดครับซึ่งเป็นยอดขุนพลแบบที่ใครๆหลายๆคนเขาก็พูดกันนะเนาะ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมนะครับเชนช่อง G Label เช่นเคยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าผมเองก็ห่างหายไปนานมากเลยครับน่าจะเดือนกว่าครับเพราะว่าผมมีอาการป่วยนิดนึงครับก็คือแบบเป็นหมอนรองกระดูกอะครับคือทำงานแล้วมันเกิด อุบัติเหตุตอนที่ทำงานนิดหน่อยครับผมแล้วก็กระทบมาถึงหลังครับก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงรักษาแต่ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นมากๆครับก็สามารถเดินได้อะไรได้ครับผมแต่ก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่แล้วก็ต้องฟังคำวินิจฉัยจากหมอครับว่าหมอจะให้ทำอะไรต่อไปช่วงนี้ก็ต้องดูอาการไปเรื่อยครับแล้วก็ที่จริงผมก็คิดถึงเพื่อนๆมากๆเลยครับคืออยากที่จะเข้ามาคุยมาอะไรตลอดเลยแต่ว่าด้วยความที่ร่างกายมันไม่อำนวยครับผมก็เลยต้อง save ตัวเองดูแลตัวเองไปก่อนนะครับผมแล้วเพื่อนๆล่ะครับไม่ได้เจอผมนานคิดถึงกันบ้างไหมหรือว่ารอฟังเรื่องซนๆจากผมอยู่หรือเปล่าหรือว่าลืมผมไปแล้วอันนี้ก็ ถ้าคิดว่าลืมก็คงจะน้อยใจ <laughs> ขออย่าเพิ่งลืมกันเลยนะครับก็ยังไงก็อยู่ให้กำลังใจกันก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าผมมีโอกาสผมก็จะมาทำคลิปซนๆอย่างเงี้ยครับให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยนะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับช่องผมนะครับช่อง Chain G Label ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้นะครับเพื่อที่ถ้ามีเรื่องซนๆอย่างเงี้ยผมจะได้เอามาเล่าให้ฟังเลยนะครับแล้วก็เช่นเคยครับระหว่างที่ผมไม่ได้ทำคลิปก็มีคนหลายๆคนก็ยังส่งเรื่องเข้ามาให้ผมเล่าอยู่เรื่อยๆครับซึ่งผมเองก็นะอยากจะนำเรื่องพวกนั้นมาเล่ามากเลยครับแต่มันยังทำไม่ได้ครับแต่ตอนนี้ก็ได้นำขึ้นมาเล่าเป็นเรื่องแรกแล้วกันครับหลังจากที่ผมพักมานานซึ่งเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องของคุณพ่อกับคุณลูกครับมันจะเป็นยังไงนั้นผมจะไปเล่าให้ฟังกันเลยนะครับผมเรื่องนี้ครับมาจากคุณเชานะครับผมคุณเชาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณพ่อเขานะครับผมส่วนมันจะเป็นยังไงนั้นมันจะเข้าเกี่ยวกับบรรยากาศในช่องแบบที่เราเคยเล่ากันมาหรือเปล่าไงติดตามรับฟังกันเลยนะครับครับในที่นี้เองผมก็จะแทนตัวผมเป็นคุณเชาเลยแล้วกันเพราะว่ามันจะได้ง่ายต่อการเล่าครับคือตอนนั้นเองครับผมมีอายุ13ปีนะครับคือต้องเรียกว่ากำลังเป็นหนุ่มเลยทีเดียวครับคือทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายก็กำลังเปลี่ยนแปลงครับอะไรที่ไม่เคยมีก็มี <laughs> เสียงที่เล็กก็เป็นเสียงที่แตกแล้วก็ใหญ่เป็นหนุ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอะไรที่เคยเล็กอยู่ก็ใหญ่ <laughs> ครับผมแล้วทีเนี้ยปกติครับคือผมจะอยู่กับแม่ซึ่งแม่เองก็อยู่ที่กรุงเทพครับแล้วผมเองก็เรียนที่กรุงเทพส่วนพ่อกับแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับพ่อเขาก็จะเป็นนักดนตรีนักร้องครับเขาจะตะเวนหากินก็คือทำมาหากินตามต่างจังหวัดครับผมคือตะเวนไปตามจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ตามต่างจังหวัดครับผมแล้วเนี้ยในช่วงปิดเทอมเองผมเองก็จะมักจะไปพักอยู่กับพ่อนะครับผมก็คือไปอยู่กับพ่อช่วงปิดเทอมแล้วก็เวลาเปิดเทอมก็กลับมาอยู่กับแม่ครับซึ่งปีนี้เองก็เหมือนเดิมครับผมพอถึงช่วงปิดเทอมก็ได้ไป พักกับพ่อเหมือนเดิมครับแล้วคราวนี้เองผมเองก็คือเอาง่ายคือเด็กผู้ชายลูกผู้ชายครับเราก็เป็นปลื้มพ่อแหละว่าพ่อเล่นดนตรีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเวลาพ่อเล่นดนตรีผมก็จะไปนั่งดูพ่อครับผมคือนั่งดูประมาณ4ทุ่ม5ทุ่มผมจะขึ้นมานอนพ่อเองก็ตอนนั้นก็พักอยู่ที่ร้านดนตรีครับผมคือร้านดนตรีตรงนั้นน่ะข้างล่างครับผมชั้นล่างมันจะเป็น ที่เล่นดนตรีก็คือเป็นแบบเป็นผับเป็นบาร์แหละครับผมแต่ชั้นบนชั้น2ชั้น3ก็จะเป็นที่พักของพนักงานครับผมซึ่งผมก็พักอยู่ชั้นบนระหว่างที่ผมดูพ่อเล่นดนตรีเสร็จรู้สึกมันดึกแล้วอะไรเงี้ยผมก็จะขึ้นไปนอนแต่ ทางร้านเองครับถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เขาก็จะเปิดแทบจะถึงสว่างเลยครับแต่ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์มันเงียบอะเนาะประมาณตีหนึ่งตีสองเขาก็เริ่มปิดกันแล้วครับแล้วช่วงนั้นเองครับคือต้องบอกว่าพ่อผมก็อยู่ในช่วงกำลังฮอตเนาะอายุประมาณ30กว่าๆยังไม่ถึง40อย่างเงี้ยคือร่างกายก็กำลังดีอยู่แล้วพ่อเป็นคนสูงครับสูงชะลูดตุดปอดคือหุ่นดีแล้วก็มีหนวดกระหยุ่มกระหยิมคล้ายๆกับดารารุ่นเก่าอะไรประมาณนี้ครับซึ่งผมจะพยายาม insert ภาพขึ้นมาให้ดูตรงนี้นะครับเพราะว่าคุณเชาครับได้ส่งภาพ reference มาด้วยว่าพ่อจะมีลักษณะเหมือนดารารุ่นเก่าประมาณนี้ <laughs> ครับผมแล้วทีเนี้ยด้วยความที่พ่อเป็นคนหุ่นลีนมีกล้ามสูงชะลูดตุดปอดครับซึ่งเป็นยอดขุนพลแบบที่ใครๆหลายๆคนเขาก็พูดกันนะเนาะแล้วทีเนี้ยครับผมช่วงนั้นก็มีสาวๆมาติดพันพ่อมากอะครับผมก็บางทีก็มานั่งเฝ้านั่งอะไรแล้วหนึ่งในนั้นก็คือเป็นชาวต่างชาติก็คือเป็นคนญี่ปุ่นนั่นเองตอนนั้นผมจำชื่อน้าเขาไม่ได้ครับว่าน้าผู้หญิงคนญี่ปุ่นชื่ออะไรแต่ผมจะให้ชื่อว่าน้ายูกิแล้วกันนะครับน้ายูกิครับตอนนั้นคือก็เหมือนมาติดพันพ่อครับก็คือมานั่งเฝ้าพ่อก็คือมานั่งดูพ่อร้องเพลงหลังจากที่พ่อร้องเพลงเสร็จพ่อก็จะลงมา take care ข้างล่างบ้างครับผมก็คือเหมือนมา take care แขกถามว่าคุยเรื่องกันไหมไม่รู้เรื่องครับก็คือใช้ภาษามือกันอะไรเงี้ยเหมือนแค่เป็นการ take care ให้ความรู้สึกกันอะไรประมาณนั้นครับผมจนนะครับมีเพื่อนร่วมวงนะครับที่เล่นดนตรีด้วยกันมาแซวว่าเอ้ยช่วงนี้กินของนอกเลยนะอะไร <laughs> ซึ่งพ่อผมเองก็ไม่ได้พูดอะไรครับก็มีแต่ยิ้มๆเขาก็มีแต่แซวว่าเอ้ยสาวญี่ปุ่นเด็ดนะอะไรเงี้ยคือแน่นอนครับสิ่งที่เราเห็นตอนที่ผมเห็นตอนนั้นก็คือนายูกิเองก็เป็นคนขาวผิวพรรณดีแบบคนญี่ปุ่นเลยครับก็หน้าตาน่ารักอะไรประมาณนี้หนุ่มๆก็หลายๆคนก็อาจจะเป็นหมายปองแล้วก็สเปคประมาณนี้ใช่ไหมครับจนมีมาวันหนึ่งครับนายูกิเขาได้มาเที่ยวผับคนเดียวครับผมคือไม่มีเพื่อนด้วยแต่ก่อนก็จะมากับเพื่อน 2-3 คนผู้หญิงด้วยกันแต่วันนี้การว่ามาคนเดียว แล้วทีนี้ผมเองก็ไม่ได้ติดอะไรเพราะว่าพ่อเองก็ต้องลงมา take care น้ายูกิอยู่แล้วครับแล้วทีนี้ผมพอดึก 4-5 ทุ่มผมก็ขึ้นไปนอนตามปกติจนมารู้สึกตัวอีกทีตี 3เราก็รู้สึกว่าทำไมพ่อไม่ขึ้นมาสักทีก็นอนกลิ้งไปกลิ้งมาเป็นกระวนกระวายเพราะว่าก็รู้ว่าเวลานี้ปกติพ่อก็น่าจะเริ่มขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยก็เลยกะว่างั้นเดี๋ยวเดินลงไปหาพ่อดีกว่าครับพอเดินลงไปครับกลายว่าผับข้างล่างครับร้านมันปิดแล้วคือปิดไฟปิดอะไรล็อกประตูแล้วแต่ผมเองผมก็รู้ว่าหลังร้านน่ะมันมีประตูเล็กประตูนึงที่สามารถเดินทะลุไปได้เดินมุดเข้าไปได้ครับเป็นประตูเล็กๆเก่าๆผุๆที่คนตัวเล็กๆอย่างผมทอดตอนนั้นผมก็ยังไม่ตัวโตมากครับยังผอม <laughs> ก็สามารถทะลุเข้าไปได้ผมก็เลยมุดเข้าไปดูครับผม แล้วตอนนั้นเองครับก็ค่อยๆคลานเข้าไปเพราะว่าทำไมถึงต้องคลานใช่ไหมครับผมได้ยินเสียงครับได้ยินเสียงคนนะครับกระสอบกระเสากัน คือตอนนั้นนะครับเราก็รู้แล้วว่าเป็นเสียงผู้หญิงผู้ชายก็เสาอยู่แล้วก็ได้ยินเหมือนเสียงเรียกคางเสียงพ่อเบาๆซึ่งเป็นสำเนียงที่เราไม่คุ้นหูเรารู้ว่าเป็นชื่อพ่อแต่มันไม่ใช่ชื่อพ่อเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคนต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเนี้ยผมพอได้ยินอย่างนั้นผมก็เลยค่อยๆคลานเข้าไปใช่ไหมครับ <laughs> ค่อยๆคลานเข้าไปแล้วทีนี้พอคลานไปถึงตรงโซฟาแถวมุมห้องครับผมก็เลยแบบว่าแอบดูครับผมกลายว่าตอนนั้นนะครับในห้องตรงนั้นนะในร้านตรงนั้นมันปิดไฟแล้วนะครับแต่ด้วยความที่มันมีไฟข้างนอกที่แบบเล็ดลอดเข้ามามันก็ยังมองเห็นครับว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็เห็นทันทีเลยครับว่าตอนนั้นนะเป็นน้ายูกินะครับกับพ่อซึ่ง กำลังโบ๊ะบ๊ะกันอยู่ก็คือน้ายูกินอนอยู่ข้างล่างพ่ออยู่ข้างบนใช่ไหม <laughs> ซึ่งด้วยผิวที่น้ายูกิขาวมากแล้วพ่อเป็นคนสีแทนแล้วก็มันก็เลยตัดกันดีมากๆครับคือเห็นได้ชัดว่าใครเป็นใครอะไรเงี้ยครับผมตอนนั้นรู้เลยว่าน้องน้ายูกิเองก็คือร้องเสียงหลงคือแบบไม่เป็นภาษาเลยครับเพราะว่า พ่อผมคือถ้าเปรียบเป็นจอมยุทธก็คือเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยฟาดฟันอย่างเดียวคือแบบฟันยับอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกครับที่ผมนะครับได้เห็นคนมีอะไรกันแบบนี้แล้วผมเองครับเพิ่งจะเป็นหนุ่มครับเอาจริงยังไม่เคยช่วยตัวเองเลยด้วยคำสักครั้งครับผมตั้งแต่เป็นหนุ่มมาแล้วทีเนี้ยพอมันเห็นอย่างเงี้ยครับมันก็มีอารมณ์เป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับผมก็เลยได้เอามือครับลงไปลูบของตัวเองลูบไปลูบมาก็เลยเอาออกมา <laughs> ลองเขี่ยเล่นเขี่ยไปเขี่ยมามันรู้ด้วยสัญชาตญาณมันเองครับว่าเราต้องทำอะไรผมก็เลย จับเล่นจับลูดไปลูดมาเอาไปเอามาครับด้วยความที่เราเห็นไปด้วยครับอารมณ์มันมาเต็มขนาดนั้นเราลูบไปมามันอารมณ์มันก็เลยกลายเป็นเสร็จครับผมแต่ขณะที่ผมดูมาตั้งนานพ่อผมอะไรก็ยังไม่เสร็จนะยังต่อไปเรื่อยแต่ผมนะครับด้วยความที่มันเสร็จก็กลัวว่าพ่อจะหันหน้ามาเห็นแล้วก็กลัวว่าพ่อจะจับได้ก็รีบคลานกลับขึ้นไปบนห้องแล้วก็ไปอาบน้ำเช็ดตัวแล้วก็ทำตัวเนียนๆไปนอนครับจนพ่อขึ้นมาแล้วก็เหมือนแกล้งว่านอนหลับไปอะไรเงี้ยทั้งทีทั้งใจก็รู้ทั้งรู้ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยคือตอนนั้นต้องบอกว่าโอ้มันเด็ดมากๆครับคือถามว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับเกย์ไหมก็ไม่เกี่ยวครับแต่ว่าคืออยากจะเล่าประสบการณ์ที่มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นนะครับว่าแบบมันไม่คาดคิดว่าเราจะเจออะไรแบบนี้ครับแล้วก็เป็นการเปิดประสบการณ์ให้ตัวผมเองครั้งแรกด้วยว่าตั้งแต่เป็นหนุ่มมาเราจะอยู่เรื่องของผู้ใหญ่จริงๆก็มีครั้งนี้ครับผมแล้วก็ผมครับมีเรื่องราวครับอีกหลายๆเรื่องเลยที่จะมาเล่าให้ฟังครับทั้งเรื่องกับผมกับทอมกับอะไรซึ่งผู้คนอาจจะฟังว่าเป็นเรื่องแปลกใช่ไหมครับแต่มันเป็นเรื่องจริงครับผมถ้ามีโอกาสยังไงผมก็จะนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับเป็นไงบ้างครับทุกคนกับเรื่องของคุณเชาครับสนุกบ้างไหมครับผมมันอาจจะไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับLGBT หรือเกย์ครับแต่มันก็เร้าใจเหมือนกันนะครับซึ่งผมเองก็อ่านไปผมยังรู้สึก <laughs> นั่นแหละครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็ยังไงครับมีความคิดเห็นยังไงหรือชอบไม่ชอบก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้จากด้านล่างนี้ครับผมเองก็ดีใจมากที่ได้กลับมาเจอทุกคนอีกในวันนี้ครับแล้วก็หวังว่าในอีกทุกๆอาทิตย์ผมก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ฟังสนๆกันอีกแบบนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปถัดไปก็สามารถกดได้จากด้านข้างนี้ได้ครับส่วนผมเองครับเชนช่อง G Label ก็มีเพียงแค่นี้ครับบาย